แต่ว่าแต่มันเป็น setting ผมอะตอนนี้มันคือมันลากได้เลยไงจังหวะเห็นปะ ไม่ต้องแบบ มีหลักการอะไรก็คือลากปกติก็คือขึ้นหัวเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ไปตรงนั้น
ไอ้เหี้ยลืมเปลี่ยนกระสือแล้วอะ
สู้อย่างมีสไตล์
เลยกูว่าลืมเอาจาโพโนมาเนี่ย
แล้วลงไหนอ่ะ
ถ้าลากแบบ scope ปกติไม่ scope พี่คูดลากแบบสุดจอเลยเนี่ยไม่ใช่ครับผมแล้วแต่ระยะไง
ตรงนี้โต้ตอบได้
ถ้าสมมติว่าระยะใกล้ๆมากๆคือจะลากแรง ถ้าระยะกลางๆคือลากเบาๆเลย นี่ผมยิงขึ้นไปเคลลี่ไง skill เคลลี่ที่แบบ ฟิวชั่นแล้วอะ เนี่ยดูอันนี้เป็นเคลลี่ที่แบบปลุกพลังแล้วไง มาเลยขึ้นเป้าแดง
เพราะว่าพี่ไนท์ตายอีกแล้วแน่
ตรงนี้โต้ตอบได้
รออะไร
อ่ะลองไปดูถูกกัน จริง มันจะตายทุกรอบมันไม่ใช่ป่ะน้องน้องเชื่อพี่ดิ
ๆนั่นหนูรอดู
ระดับหรือไหนเสียไม่ได้เว้ย SMD อ่ะ
จริง
ลูกน้องต๊อตตี้อ่ะรู้จักไหม เฟอร์เจอร์ละ
ไปเรื่อยแล้วนาย
จริง
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
แต่มีศัตรูกำลังจะมายิงกูอะ
ปึ๊บ
แดงๆเลย
ปกติไม่ได้ใช้ลากแบบตัวเจ ถ้าคือระยะใกล้อะลากแบบตัวเจ ก็คือระยะใกล้มันจะลากหัวยากใช่ปะล่ะแล้วก็เป็นลากแบบตัวเจเอา
skill cooldown อยู่
มันแล้วแต่ปืนด้วยอ่ะ
พบศัตรูแล้ว
จริง มันอยู่ที่การวางเป้าด้วยแหละไอ้เหี้ย
ใช่มันอยู่ที่การวางเป้าด้วย
ไปตรงนั้น
แล้วก็อยู่ที่แบบ ถ้าสมมติศัตรูเปิดก่อนเราใช่ไหมเราก็จะยิงหัวง่ายมาก
พบศัตรูแล้ว
ตรงเขามีสามตัว
พอศัตรูยิงเรามาเลยว่าหน้าศัตรูปุ๊บมันก็จะหันตรงนะ พอหันตรงปุ๊บเราลากไปก็คือเข้าหัวง่ายๆเลย ฟาร์มาสแบบจืบ จืบ โอ้ เอาเลยละกัน จืบจืบ จืบ
ตรงนี้โต้ตอบได้
จืบโอ้โหแดงแดง อันนี้คือไม่มีหลักการอะไรเลยก็คือ ลากปกติเลย ปกติเลยอันนี้ที่ลากไป
โอ้ยดาวสองแล้วโถแม่งมาเคาะประตูอะไรตอนนี้วะ
ไป สุดไปตอนเนี้ยหยุดไม่อยู่แล้ว
มือถือน่าจะเกี่ยวกับการลากด้วยไงใช่แล้วก็อยู่ที่ DPI ด้วยอันนี้ผมเล่นได้ทุกเครื่องอะนะไม่ว่าผมเล่นเครื่องไหนก็ลากหัวได้เหมือนเดิมอะแต่แค่ต่างจาก มันต่างกันแค่ความลื่นอะ
สุดไป
ผมจับเครื่องไหนผมก็ลากหัวได้หมดอะ เจ็บ จะล่วงแล้วน่ะ ฟุกไหวก็จวด โอ้ โอ้ มายิงตัวไกล
พบศัตรูแล้ว
สวยดิฟุก โอ้
ไปตรงนั้น
เอาเป็นไรกันนะ
เดี๋ยวผมน่าจะต้องซื้อกล้อง มันผมอธิบายไม่ค่อยถูกว่ะผมต้องแบบ เอากล้องมาจ่อที่มืออะแล้วก็เล่นไปด้วยสอนไปด้วยอะ ใช่ถ้าจับจังหวะเป็นมันก็จะลากแบบง่ายๆเลย ลากหัวนะ
แล้วพรุ่ง แล้วพรุ่งนี้มึงมา stream ปะ
ไม่รู้ว่า
พูดได้ ไม่ได้ถามนี้ก่อนแล้วพรุ่งนี้มึงมาปะ
ต้องหาซื้อกล้องอีกตัวแล้วก็แบบจับนิ้วไปด้วยอะ
ไม่แล้วคือมึงมา
stream เนี่ย stream เนี่ยนะรออะไร
ระดับรุ่นใหญ่อะนะเธอ จะตี
ใช่
น้องเพชรไม่ stream ใน
มได้ไง
TikTok เลยน้องเพชร
เฮ้ย
โอ้โหสภาพ
เย้ย
ที่มันจะดาว
เขาไม่เห็นผมนี่ว่า
เนี่ยพี่สองตัว
จึ๊บ
อ๋อพี่เบอร์สามอ๋อแม่เพื่อนเลยค่ะ
Double kill.
เออ
ตรงนี้โต้ตอบ
ใจเย็นใจเย็น
มัน
ได้
ใจเย็น
สีดาวไหม
จัดการให้อยู่แล้ว
เอาครับตอนนี้มีคุณระบาย
โอเคจัดการมันอยู่แล้ว
เอาปั๊มยาก่อนนะครับ
ฟืบ เฮ้ย
เฮ้ยอ้าว
โอ้รถลอยหลังเรียบร้อยเลย
ไอ้โค้ดมึงจับภาพกูนะเดี๋ยวกูไปยิงมาให้ดู เดี๋ยวกูจะเอาอะไรลง TikTok อ่ะ
ได้เลย
กูจับภาพ
ได้เลยนาย
โอเคกูจับภาพกูแค่นั้น
เออ นายไป
โอ้โหเหลืองๆนะครับตอนนี้
ไม่ไม่ไม่ เมื่อกี้วอร์ม
อะไร โดนหลอยหลังไอ้นายมันพูดมากแล้วผมเลยไม่ได้ยินเสียงเท้าเนี่ย
นิ้ว
จริง
เอาเดี๋ยวนายเอาเดี๋ยว
Unstoppable!
มีตรงนี้อีกนะ
นายจัดการมาสักทีอะนาย
เฮ้ยมา
จัดการเด้
จัดไป
เอาเด้เอาเด้
เฮ้ยกูไม่ติดเลยเหรอ
ว่าไม่ ได้ฟุกแล้วมั้งงานนะไอ้นายตายหาละ
ไปไปไป
งานนะ ไหวนายเยี่ยม เยี่ยมนาย เยี่ยม
Killing spree!
เยี่ยมนายเยี่ยม
ตรงนี้โต้ตอบได้
กูละ
Jump and set up button size โชว์
Need equipment.
ไม่โชว์ละขี้เกียจละไอ้หลังแม่งนี่ ผมเปิดไม่หยุดเลย เครื่องทู500พี่ลากหัวได้ไหมครับลากได้เดี๋ยแต่ก็
เฮ้ยพี่ตรงนี้มีสองตัวมันจะดาว
จะนุ่งหน่วงแหลกๆหน่อยอ่ะ ก็อาจจะไม่พิ้วเท่านี้ ถ้าโทรศัพท์ลื่นก็เล่นพิ้วนะแต่ไม่ลื่นก็ไม่พิ้วอ่ะ
เก็บเสียงหนูนะ เก็บเสียงหนูนะ
เอ้ยอ้วน
อะไรนะจองเก็บเสียงได้ไงนะ
คุณทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องคุณเข้าใจไหม
เออทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับเนี่ย
มันถูก
มา จองเก็บเสียงอะไรเนี่ย
เอ้ยมันหนีมันหนีมันหนีตัวนั้นกูเลย
มา
นั่นไง
จองเก็บเสียงเนี่ยมั่วหรือเปล่า
ครับมาแบบนี้
เฮ้ย
มันหายากของมันหายากก็ต้องเข้าใจหน่อย
ไปตรงนั้น
ผมบอกแล้วไง
ไปตรง
เอ้ยหนู
เพราะผม
นั้น
ได้แล้วหนูได้แล้ว
ตอนนี้พี่อยู่ทีม
ตรงนี้โต้ตอบได้
หนูได้แล้ว
อะไรครับไม่ได้อยู่ครับ
หนูได้แล้ว
แข่งแล้วโอ้ย
เอ้าพูด
โอ้แน่เห็นบ้าเองให้พี่อ่านเม้นต์เนี่ยน้องตายเลย โอ้ เรียบร้อยเดไนท์
เออ
เฮ้ยฟุกฟุกฟุกเอ้ย
เฮีย
ฟุกจุ๊บหน่อยฟุกจุ๊บหน่อย เนี่ยโอ้โหอย่าชวนผมคุยเนี่ยเรียบร้อยเลย หันไปอ่านแป๊บเดียว
พูดมาเอาพูดสองหัวพูด
โอ้โหเอาอยู่แล้วนายนายเอาอยู่แล้ว
น้าหนึ่งพูด้
โอ แดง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 
นะ
Triple kill.
ไม่ใช่แรกกูบอกแบบ
แล้วเก็บอาวุธด่วนเนี่ยผมอยากให้ตั้งทุกคนเลยนะ ของดีเลยผมบอกเลยเก็บอาวุธด่วนอะ
ไอ้พูดเรามารับปั๊มแรงกันดีกว่าไว้เชี่ย
รับปั๊มแรงก็แย่ละ มึงยังล้มไม่หยุดเลยนะ ว่าผมต้องเล่น skill ดูดว่ะ
ไม่เล่นเล่นฟรีไฟได้เฮียกูอันนั้นกูสตรีมโทรศัพท์
ถึงจะใช่แนวอ่ะ มีคนวิ่งตามตูดนาย ขึ้นไปบนบ้านแล้วจวบ
ไม่เว้ยถ้าไม่ stream อะกูเล่นได้เว้ยแต่ stream กูเล่นไม่ได้โทรศัพท์มันแรง
เฮ้ยมือสั่น
Quadra kill.
เกมไหม นาย
อืม
ผมยิงกี่พี่52ครับ
อุ๊ยซื้อที่ชุบตัวเองก่อน
กูมึงต้อง stream ใน TikTok อ่ะไอ้เหี้ยคนดูมึงถึงจะเยอะ
ตั้งค่าไม่เป็น สวัสดีครับพี่สามรวยสวัสดีครับ
เฮ้ยรีบซื้อที่ชุบตัวเอง
Need equipment. Hitless mission accepted.
ไอ้กูพรุ่งนี้มึง stream ใน TikTok ด้วยดิคนดูพรุ่งนี้กูบอกเลย TikTok
ไม่ตั้งไม่เดี๋ยวค่อยให้ท่านผมสอนตั้งค่าเบอร์เบอร์ จูบ อะจืบอะจืบ เอาแดงๆนะอย่างเงี้ย
Dominating.
สวยเพชร สวยนายสวยนาย
อะไรวะ
ล้มบ่อยอ่ะโอ้
เฮ้ยนาย
ยจบจบ
นายไหวไหมเนี่ย
ไอ้เชี่ยกูชุบมึงกี่รอบไปกูดฮะ
อะไร
กูถามชุบมึงกี่รอบ
หรือจะให้เอาจริงยัง
โอเคเอาจริงก็เอาจริง น้องเพชรชุบพี่หน่อยเนาะ
พี่พูดแรงนะครับแรงแกนครับผม
ชุบพวกเราแบบพรีเมียมเลย
เดี๋ยวเกมหน้าผมไปเล่น skill ดูดผมละ skill นี้ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยผมพูดจริงๆเลย
จริงไอ้เชี่ยแม่
คือมันคัดไม่ได้เลยอะ โดนแต่หลอยโดนแต่อะไรก็ไม่รู้น่ะ
น้องเพชรรอตู้หน่อยน้องเพชรรอตู้เลย
โอ้โห
พี่ว่าพี่น่าจะไม่ไหว
แล้วเทพมาแล้วด้วยตอนนี้นาย อะจืบ มาชูตัวเองนาย
อะไรวะคนหมดไวเกิน
จื บ มีปิงว่ะ เฮ้ย
เอาใคร
อะจืบ
กูยิงดาวสองแม่งชุบตัวเองทั้งสองตัวเลย
ครับผมนาย
เออกูยิงดาวสองได้
จัดการให้หน้าใจเย็นโอเคป่ะ เอ้ามันขึ้นมาแล้วเหรอนาย
เออมันชุบตัวเอง
อะจืบอะจืบ
เอาไป
จืบ ปึ๊บ
แดง
โอเค ดีเฟกยังมาอยู่ อะจืบ ฮะอ๋อเลือดยังไม่เต็ม
ทำคนตายคนตายคนตายเธอ
สวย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 เนี่ยถ้าผมดูดเลือดนะผมว่าผมรอดว่ะ โอ้ไม่ใช่แนวเลยว่ะ ไอ้ skill The Flash น่ะ
เออ ไอ้ดูดเลือดอ่ะมันคล้ายๆลิงเว้ยไอ้เหี้ยแต่มันดีกว่าลิงเยอะเลย
โอ้พี่โฟ พี่โฟพี่อะไรเนี่ย
ไม่แข่งแล้วไม่แข่งแล้วครับ
กูมาเอาตัวนี้กับกู
ได้เลยได้เลยนะ
นี่
กูลงไปค่อยแดงๆเลยนะ
น้องไปรับ
Limited Edition เราซ้ำหัวด้วยงานนะไม่ให้เกิดด้วย
Unstoppable!
เอ้า โอ้เน็ตปิงโอเคโอเค
โอ้ย
โอเคโอเคเน็ตปิงเน็ตปิงเน็ตปิง
นะครับ ดู
เน็ตปิง
มันโ
ทางครับ